ทำดีรู้ปล่อยวาง ความชั่วอย่าให้มี เมื่อความดีและความเพียรทำได้ถึงจุด แสงสว่างแสงธรรมย่อมปรากฏประจักษ์แก่ท่าน สำหรับท่านที่ไม่ใช่เป็นชาวพุทธ หรือเป็นชาวพุทธที่ศรัทธาในคำสวดบทอื่น ก็สามารถใช้บทสวดตามที่ศรัทธาด้วยจิตภาวนาตามวิธีดังกล่าวข้างต้น ถนนทุกสายต่างมุ่งสู่กรุงโรมได้ฉันใด คำสวดทุกบทเมื่อพร่ำภาวนาด้วยสติ ย่อมเป็นปัจจัยแห่งการพ้นทุกข์ได้ฉันนั้น ละชั่วทำดี ท่านจะได้ดี ที่สุดของความเพียรที่ปฏิบัติตามพระโอวาทนี้ นิพพานเป็นของท่าน แสงธรรมผ่องอำไพ ความสุขเสมอด้วยความสงบไม่มี อรรถรสเสมอด้วยธรรมรสไม่มี คนชั่วฟ้าไม่คุ้ม คนดีฟ้าคุ้มกัน ทำดีเคราะห์ย่อมผ่าน ทำชั่วเคราะห์ก็ตาม เคราะห์กรรมมนุษย์สร้าง ไม่ใช่ฟ้าบันดาล ฟ้าดินมีแต่ให้ ไม่เคยให้เคราะห์กรรม อย่าหวังสะเดาะเคราะห์ สร้างกรรมต้องใช้กรรม ทำดีไม่พ้นเคราะห์ ก็เพราะดีไม่งาม ทำดีงามตลอด มีหรือไม่พ้นกรรม ทำดีฟ้าดินป้อง ไม่ประสบเคราะห์กรรม ตาชูฟ้าธรรมเที่ยง มั่นคงชั่วกัปกัลป์ ฟ้าดินไม่ลำเอียง คนชั่วต้องใช้กรรม บำเพ็ญปฏิบัติ ความเพียรสลายกรรม อย่าลืมพระคุณฟ้า สัจจะคุ้มภัยพาล ทำชั่วมากกรรมเคราะห์ ก็เพราะฟ้าไม่กัน ฟ้าดินสัจจะก้อง คนดีท่านคุ้มกัน เคราะห์กรรมสร้างพระบาป ไร้บาปไร้เคราะห์กรรม จี้กงเดิมมนุษย์ ไม่ใช่พระอินทร์พรหม บรรลุอรหันต์ ก็ด้วยบำเพ็ญตน พากเพียรถึงที่สุด นั่นแหละคนเหนือคน ท่านก็คือมนุษย์ ต้องรักสงวนตน พากเพียรปฏิบัติ นิพพานเป็นของตน จีวรคือวัตถุ อย่าหลงติดลืมตน บำเพ็ญพ้นทุกข์จิตว่าง ว่างมวลวัตถุจีวร การสู่พื้นพสุธาของพระธรรม ก็เช่นเดียวกับการสู่มหาสมุทรของแม่น้ำ มหาสมุทรไม่เคยปราศจากน้ำฉันใด โลกก็ไม่เคยปราศจากพระธรรมฉันนั้น ผู้บำเพ็ญต้องรู้จักทำดีแข่งกับตัวเอง แต่อย่าไปแข่งทำดีกับผู้อื่น หากท่านมุ่งทำดีแข่งกับผู้อื่น ท่านอาจต้องวุ่นวาย หากท่านทำงานเอาแต่หน้า ท่านจะพบกับปัญหาที่ขัดแย้ง หากท่านทำตัวเห็นแก่ได้ ท่านจะขาดไร้มิตรที่มีน้ำใจ หากท่านกลัวหน้าที่การงานมากจนเกินงาม ท่านอาจพบกับความเดือดร้อน หากท่านขาดความพอดี ท่านอาจต้องเป็นหนี้อยู่ร่ำไป หากท่านหวังเอาแต่ความสนุก ท่านอาจเสียหน้าที่การงาน หากท่านขาดความยั้งคิด ชีวิตของท่านอาจวอดวาย หากท่านรู้สงบ ท่านจะประสบพบแสงธรรม ทำดีทุกสิ่งฟ้าดินทราบ จิตขาดสำนึกอาจเป็นภัย ความดีความชั่วล้วนเกิดดับ จิตรู้ละเว้นนิรภัย ไม่มีบาปใดหนักเท่าความโลภ ไม่มีโทษใดมากเท่ากับความอยาก ไม่มีทุกข์ใดมากเท่าความไม่รู้พอ ธรรมชาติมีมากเพียงพอสำหรับปากท้องของมนุษย์ แต่มีไม่มากพอสำหรับความโลภ รู้พอเป็นสุข ไม่รู้พอเป็นทุกข์ ถ้าหลงเอาแต่ความสนุก ความทุกข์ก็ตามติดถนัด กาลเวลาและทุกสิ่งคือทางผ่าน ชีวิตเหมือนขี่ม้าผ่านเมือง ตายแล้วบาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ จะโลภไปใหญ่ จะทุกข์ไปใหญ่ กาลเวลาคือมหาอำนาจ ไม่มีผู้ใดมีอำนาจมากเกิน สัจจะบุรุษนอกจากการแสวงหาในเรื่องกามและอำนาจแล้ว ในโลกนี้ไม่มีสิ่งอื่นใดน่าแสวงหาอีกหรือ โพธิญาณอยู่หนไหน วิมุตติสุขหรือสุขแท้แห่งโพธิญาณมิได้ห่างไกลจากท่าน เพียงแต่ทำจิตให้ว่าง และอยู่ในอารมณ์ที่นิ่งสนิทได้ตลอดเวลาเท่านั้น คำสัตย์ไม่หวาน คำหวานไม่สัตย์ หากท่านไม่มีความจริงใจ ท่านอาจเสียคำสัตย์ แต่ถ้าท่านไว้ใจคนมากนัก ท่านอาจต้องเสียใจ พุทโธอยู่ในจิต สัจจะอยู่ในใจ เมื่อสัจจะมีอยู่ในใจ การปฏิบัติไม่เห็นจำต้องไปขอรับสัจจะจากใคร หากไม่มีสัจจะอยู่ในใจ ถึงจะไปขอรับสัจจะเพื่อปฏิบัติ ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด ใต้ฟ้านี้มีพระธรรมเพียงหนึ่ง จงมีพระธรรมเป็นครูอยู่ในใจ มนุษย์ล้วนเกิดดับ ฟ้าดินท่านมั่นคง ฟ้าดินอยู่ในจิต สัจจะคือฟ้าดิน การบำเพ็ญเพียรต้องมีคติมั่นอยู่ในใจว่า หากชาตินี้ไม่พากเพียรให้ได้เห็นแสงธรรม ชาติใดแสงธรรม